อธิบดีกรมทางหลวงลงพื้นที่ติดตามเร่งรัดการก่อสร้างมอเตอร์เวย์บางขุนเทียนบ้านแพ้วให้แล้วเสร็จตามแผน สำหรับโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 สายทางยกระดับบางขุนเทียน เอกชัย บ้านแพ้ว ระยะทางรวม 24.6 กิโลเมตร เป็นการก่อสร้างเชื่อมต่อกับทางพิเศษ สายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ก่อสร้างเป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร ทิศทางละ 3 ช่องจราจร บนถนนพระรามที่ 2 โดยการก่อสร้างงานโยธาแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ได้แก่ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง 8.2 กิโลเมตร จุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตร 11+959 พื้นที่เขตบางขุนเทียน กรุงเทพ สิ้นสุดบริเวณกิโลเมตร 20+295 พื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร แบ่งการก่อสร้างเป็น 3 ตอน ได้แก่ ตอน 1 ปัจจุบัน การก่อสร้างบริเวณต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัย อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพาน งานราวสะพาน งานปูผิวจราจรแอสฟัลต์ งานติดตั้งรอยต่อพื้นสะพาน และงานไฟฟ้าแสงสว่าง ส่วนการก่อสร้างบนทางหลวงหมายเลข 35 ถนนพระรามที่ 2 บริเวณกิโลเมตร 11+959 ถึงกิโลเมตร 14+534 บนทางยกระดับ อยู่ในขั้นตอนงานปูผิวจราจรแอสฟัลต์ งานติดตั้งรอยต่อพื้นสะพาน และงานไฟฟ้าแสงสว่าง นอกจากนี้ยังมีงานบนทางหลวงหมายเลข 35 อยู่ในขั้นตอนการปูผิวจราจร งานขอบทาง และงานรางระบายน้ำ ตอน 2 อยู่ในขั้นตอนเตรียมปูยางส่วนที่เหลือ และงานติดตั้งรอยต่อพื้นสะพาน ส่วนทางขึ้นลงพันท้ายนรสิงห์บริเวณกิโลเมตรที่ 16 ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูปทางลงแล้วเสร็จ และมีงานติดตั้งราวสะพาน ตอน 3 ปัจจุบันงานโครงสร้างทางยกระดับแล้วเสร็จครบ 100% งานตีเส้นแล้วเสร็จกว่า 90% เหลือบริเวณทางขึ้นลงมหาชัย 1 งานไฟฟ้าแสงสว่าง ติดตั้งเสาและโคมแล้วเสร็จ เหลืองานเดินสายเข้าระบบ งานติดตั้งป้ายจราจรและป้ายแนะนำ นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างสะพานเอกชัย 1 แห่ง ขนาด 2 ช่องจราจร ความยาว 676 เมตร ทิศทางจากมหาชัย ไปลงถนนพระรามที่ 2 มุ่งหน้ากรุงเทพ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างราวสะพาน งานปูยาง ติดตั้งรอยต่อพื้นสะพาน ไฟฟ้าแสงสว่าง ติดตั้งป้ายและตีเส้นจราจร ส่วนการก่อสร้างทางขึ้นลงมหาชัย 1 บริเวณกิโลเมตรที่ 20 เหลืองานตีเส้นจราจร งานไฟฟ้าแสงสว่าง และงานป้ายจราจร ช่วงที่ 2 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว มีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตร 20 บวก 295 สิ้นสุดโครงการบริเวณกิโลเมตร 36 บวก 645 ระยะทางรวม 16.4 กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างเป็น 10 ตอน ผลงานเดือนตุลาคม 2567 มีดังนี้ ตอน 1 อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างเสาต่อหม้อและคานขวาง งานติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพาน และงานก่อสร้างพื้นสะพาน ตอน 2 อยู่ในขั้นตอนก่อสร้างโครงสร้างเสาต่อหม้อและคานขวาง การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน ตอน 3 อยู่ในขั้นตอนก่อสร้างโครงสร้างคานขวาง การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างทางขึ้นลงมหาชัย 2 ซึ่งอยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างคานขวาง การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน ตอน 4 อยู่ในขั้นตอนก่อสร้างโครงสร้างฐานราก เสาต่อหม้อและคานขวาง การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน ส่วนทางขึ้นลงสมุทรสาคร 1 อยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างฐานราก เสาต่อหม้อ คานขวาง และผลิตชิ้นส่วนสะพาน ตอน 5 อยู่ในขั้นตอนการผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน การติดตั้งราวสะพาน และการติดตั้งระบบระบายน้ำบนสะพาน ส่วนทางขึ้นลงสมุทรสาคร 1 อยู่ระหว่างก่อสร้างคานขวาง ผลิตชิ้นส่วนและวางชิ้นส่วนสะพาน ตอน 6 อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างโครงสร้างฐานราก เสาต่อหม้อและคานขวาง นอกจากนี้ยังมีงานผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพาน ส่วนทางขึ้นลงสมุทรสาคร 2 อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างเสาเข็มเจาะสำหรับฐานรากสะพาน การตอกเสาเข็มคอนกรีตสำหรับช่วงทางขึ้นลง และงานผลิตชิ้นส่วนพื้นสะพาน ตอน 7 อยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงสร้างฐานราก เสาต่อหม้อ คานขวาง และงานผลิตชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูป ส่วนการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ความยาว 455 เมตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างคานขวางและพื้นสะพาน ตอน 8 ปัจจุบันการก่อสร้างคานขวางแล้วเสร็จ นอกจากนี้ยังมีงานผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูป และงานติดตั้งราวสะพาน ตอน 9 การก่อสร้างทางยกระดับ ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างราวสะพาน ตอน 10 อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างเสาต่อหม้อ คานขวาง การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน ส่วนการก่อสร้างทางขึ้นลงบ้านแพ้ว 1 อยู่ระหว่างติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ในส่วนของการดำเนินงานและบำรุงรักษา O&M ปัจจุบันอยู่ระหว่างขั้นตอนการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุน คาดว่าจะสรุปผลการคัดเลือกและเริ่มก่อสร้างงานระบบได้ภายในปี 2568 โดยเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา นายอภิรัฐ ไชยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวง ได้ประชุมเร่งรัดติดตาม และลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าโครงการก่อสร้างช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ซึ่งอธิบดีกรมทางหลวงได้สั่งการให้ผู้รับจ้างเพิ่มจำนวนชุดทำงาน เพื่อให้การดำเนินงานเกิดความคล่องตัวและรวดเร็วยิ่งขึ้น ทั้งนี้กรมทางหลวงได้ดำเนินการติดตามผลการดำเนินการรายสัญญา และได้มีการปรับแผนในระดับกิจกรรมการก่อสร้าง เพื่อเร่งรัดการดำเนินงานให้แล้วเสร็จตามแผนงานที่กำหนด และสามารถเปิดให้บริการได้ตามเป้าหมาย ซึ่งมีแผนจะทดลองเปิดให้บริการ โดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางภายในปี 2568 และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดเส้นทาง พร้อมเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางภายในปี 2570